สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชม มีสุขภาพแข็งแรง พบสิ่งดีๆ บ่มีโรคบ่มีภัย ไปไสก็มีแต่คนช่วยเหลือเกื้อหนุน ไปไสก็เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆมื้อที่เฮ็ดเด้อพี่น้อง ให้มีครอบครัวที่อบอุ่น ให้ปากวาจาสิทธิ์ ให้มีแต่คนฮักคนแพง ถ้ามีปัญหาก็ขอให้แก้ปัญหาได้โดยง่าย ก็หวังว่าทุกคนสิเบิกบานใจในก็วันต่อๆไปเด้อจ้า โอ้โฮ สุดยอด สวยมากเลยอะ เห็นไหมอะ <laughs> สวยที่สุด วันนี้ก็มีเสียงไอ้นั่นด้วย มีคนย่างมาข้อยก็เลยอาย <laughs> ข้อยเลยเขิน อุ๊ย สวยมาก อุ๊ย ออกกำลังกายดีกว่า หนึ่ง <laughs> ออกกำลังกาย มื้อนี้สิเว้าหยังล่ะ ดูสิพี่น้องจ๋า นี่แหละคือตัวตนของยายอ๋อย ยายอ๋อย เป็นคนที่มีความสุข เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เพราะว่ายายอ๋อยอะผ่านพ้น ความอดทน ความกดดันมาได้หลายปีแล้ว ช่วงแรกๆที่มาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ยายอ๋อยก็คืออดทนมาก แต่ว่ายายอ๋อยอ่านหนังสือมาตลอดว่าคิดดีพูดดีทำดี แล้วก็ชีวิตเรามันบ่ได้อยู่โดน เราเฮ็ดจั่งใดก็ได้ อย่าไปจมปลักอยู่กับความทุกข์ เราต้องเฮ็ดให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นเรามี เราสิมีพลังในการเฮ็ดทุกอย่าง นั่นแหละคือสิ่งที่มันติดในหัวยายอ๋อยมาตลอด ยายอ๋อยก็คิดว่ายายอ๋อยเป็นคนเข้มแข็ง แล้วเข้าใจสถานการณ์นะ แล้วก็เป็นคนที่สู้คือกัน เป็นผู้หญิงที่สู้คนหนึ่งอะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ยอมรับฟังเหตุผล เป็นคนผู้หญิงที่เหมือนนิสัยเหมือนผู้ชายอะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงนะ <laughs> เป็นผู้หญิงนะ ทำกับข้าวอร่อยด้วย อือฮึ ไม่ได้อวดตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ตั้งใจทำนะ สุดยอด perfect <laughs> นั่นแหละ เห็นบ่คะ สวยบ่ล่ะ โอ้โฮ ดิฉันไม่อยากจะเชื่อว่าฉันน่ะได้มาอยู่ประเทศนี้ ดิฉันคิดว่า ดิฉันคงเคยทำบุญที่นี่ ถึงได้มาอยู่ที่นี่ นั่นดิฉันก็เชื่อเรื่องเวรกรรมเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าดิฉันก็เคย <laughs> ดิฉันก็เคยไปปฏิบัติธรรม ถ้าใครจะอนุโมทนาสาธุกับยายอ๋อยก็อนุโมทนาสาธุได้ด้วยนะคะ ไม่ห่วงบุญค่ะ เราจะได้มีความสุขไปด้วยกันเนาะ วันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆไม่มีความทุกข์ใดๆทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีความสุขวันละเล็กในทุกๆวันนะคะให้เจริญเจริญทุกคนสวัสดีค่ะสาธุบายบาย